จงน้อมใจในบุญกุศลที่เราได้ตั้งใจแล้ว ด้วยความรู้สึกว่าวันนี้เราเตรียมความพร้อมในใจ ว่าเราได้ทำบุญใหญ่ ตรงกับวันที่เรากำหนดหมายโดยประเทศชาติ โดยสังคมโดยบัณฑิตทั้งหลายผู้มีความกตัญญู ให้เราระลึกรู้บุญคุณ ว่าเป็นการทำบุญสำหรับเกี่ยวกับพี่น้องชาวจีนของเราด้วย ว่าเป็นวันจ่าย เป็นวันรับ เป็นวันเที่ยวอะไรก็ตาม ก็คือถือความเป็นนิมิตหมายเป็นมงคลแก่ทุกชีวิต เพราะขึ้นชื่อว่าความดี <coughs> นั้นไม่ได้เลือกว่าใครจะทำ คนไหนทำ คนนั้นก็สำเร็จประโยชน์ของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติไหน ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็ก ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่รักความดี มีความสามัคคี ความเข้าใจในการทำคุณงามความดี กตัญญูกตเวที ต่อผู้มีพระคุณ เป็นนิมิตหมายแห่งการเข้าใกล้ความเจริญหรือความสุข เพราะฉะนั้นวันใดวันไหนก็ตามผ่านมาถึง เราควรที่จะมีเวลานั่งสำรวจชีวิตของเราให้ครบ นั่งตรวจตราดูวันเวลาให้จบ และให้เข้าใจชีวิตว่าเราดำเนินไปจนถึงบัดนี้ เราได้เกาะเกี่ยวกอบกำนำเอาสิ่งใดมาใส่ไว้ในชีวิต ถ้าเราได้พิจารณาอยู่เรื่อยๆอยู่เสมอเสมอในเส้นทางของชีวิตเรานี้ เราก็จะพอเข้าใจได้ว่า เราไม่ได้เกิดมาเสียที เพราะไม่ประมาทไม่ได้เสียชาติที่เกิดมา เรียกว่าชาติก็เป็นแผ่นดินธรรม ศาสนาก็อยู่ในแผ่นดินทอง ญาติพี่น้องเราก็ถือว่าเป็นกัลยาณมิตร เพื่อนผู้ใกล้ชิดตั้งแต่พระเจ้าพระสงฆ์ภิกษุสามเณรแม่ชีก็ตาม ถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่ในพุทธบริษัท เราจะต้องทำหน้าที่อย่างไรในการเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ เราจะต้องรู้จัก ค่อยตักค่อยเตือน เราจะรู้เข้าใจชีวิตของคนทุกคน ว่าทุกคนนั้น รักดี ชอบความดีทุกชีวิต เหมือนกับความร้อน ทุกคนก็รู้ว่ามันร้อน แต่ทุกคนจะใช้ความร้อนให้พอดี จะใช้ความร้อนให้เป็นประโยชน์ได้อย่างไร เมื่อบางคนใช้ความร้อนไม่พอดี ก็เกิดอันตรายเกิดโทษ เสียประโยชน์ แต่ก็ไม่ใช่ได้หมายความว่าจะเหยียบย่ำซ้ำเติมบุคคลคนนั้น เพราะทุกคนอยากจะใช้ชีวิตให้ดีทุกคน อยากจะทำความดีดีต่อทุกคน แต่ที่ผิดนั้นเพราะประมาทที่พลาดนั้นเพราะว่าสติปัญญายังรู้เท่าไม่ถึงการ อย่างนั้นท่านจึงให้ฝึกสติไง ท่านให้ฝึกสติกันทุกคน ให้มีการดำเนินชีวิตอย่างมีสติ มีสตินี่พอเพียง คำว่าพอเพียงสำคัญที่สุดนี่เป็นคำของพระเจ้าอยู่หัวเรานี่ อะไรที่จะพอเพียงได้เบื้องต้นเลยก็คือสติ ให้มีสติที่พอเพียงเป็นเบื้องต้น และเราจะใช้ชีวิตดำเนินชีวิตประคองชีวิต ให้ชีวิตนี้มีความสุขชนิดที่เรียกว่ามีชีวิตแบบมีชีวา ชีวิตนั่นคือการ เป็นอยู่ ชีวานั้นก็คือรอยยิ้ม รอยแย้มบนแก้ม ที่เต็มไปด้วยความเบิกบานบนใบหน้า เสน่ห์ จะเกิดความเฮง โง่เฮงจะเกิดความสมหวัง พลังจะทำให้เกิดความสำเร็จ นั้นก็อยู่ที่เราทำตัวของเราเอง จะดีนักปราชญ์บัณฑิตท่านกล่าวเอาไว้ว่า ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ จะสูงจะต่ำของชีวิตนี่ก็อยู่ที่ทำตัว ถ้าดีชั่วอยู่ที่ตัวทำนี่ ใครก็จะทำให้เราดี ไม่ได้เท่าเราทำตัวเราเอง ชั่วเราก็ ให้นึกให้ดีว่าไม่มีใครทำให้เราชั่วเท่าตัวเราเอง นั่นแสดงว่าคำว่าตัวตัวตัวนี่สำคัญอย่างยิ่ง ก็คือเป็นสิทธิของเราทุกคน ที่เราจะต้อง ทำตัวให้ เป็นที่ เข้าใจในการดำเนินชีวิต ว่าเราจะวางกายให้สนิทวางใจให้พอดีพอดี อยู่กับการอันควรได้อย่างไร การนี้ควรวางกายวางตนวางใจอย่างไร ควรวางปากวางลิ้นวางฝีมือตนเองไว้อย่างไร เกิดมาในโลกนี้เราจะวางหน้าที่ของเราไว้อย่างไร และทุกคนก็หลับตาลาโลกไปเหลืออะไรไว้เบื้องหลังบ้าง ล้วนแล้วแต่ทุกคนวางไว้ที่เหมาะที่ควร วางไว้ที่เหมาะที่ควรให้ลูกให้หลานให้ทุกคนที่อยู่เบื้องหลังได้เห็นเป็นแบบอย่างเป็นเยี่ยงอย่าง แล้วทุกคนที่วางไว้ก็ไปกันหมด ไปสู่เบื้องหน้าที่ตนเองสั่งสมวิบากกรรมอะไรไว้ปรารถนาอย่างไร ก็ไปอย่างนั้นเหมือนกับหัวเรือ ที่พุ่งตรงไปถึงจุดไหนแรงพายก็เหวี่ยงสุด ให้ไปถึงจุดเป้าประสงค์ที่ตนปรารถนาฉันใด ชีวิตของทุกๆคน ที่กำลังดำเนินไปอยู่นี้ก็ฉันนั้น ความหลากหลายของการเป็นอยู่การเรียนรู้ของชีวิตนั้นมีมาก ท่านจึงบอกว่าในยุคนี้เป็นยุคที่ คนผู้รู้นั้นมีมากแต่ลำบากคือผู้ปฏิบัติให้ถึง ผู้รู้นั้นมีมากเหลือเกิน และความรู้นี่แหละที่มันจะไม่ให้ทำให้ตรัสรู้นี่มันทำให้ความรู้นี่ยุ่ง เหมือนใจเรานี่ถ้าเรารู้อะไรรู้เยอะนี่ รู้ไปเถอะนะถ้าไม่ได้ตัดออกเสียรู้นั้นน่ะจะทำให้เรายุ่งวุ่นวายคิดมากคิดหนัก เห็นคนโน้นทำอย่างโน้นก็ไม่ถูกเห็นคนนี้ทำอย่างนี้ก็ไม่ถูก เพราะว่าเรารู้เสียเยอะ เมื่อความรู้อย่างนี้ถ้าเราไม่รู้จักตัดออกก็ได้ตัดซะรู้นั่นน่ะ ตัดออกก็ทำให้ใจมันเบาได้ใจมันสบายได้มันมีความสุขได้ในโลกนี้ ชีวิตนี้จึงเป็นชีวิตที่ยิ้มได้ แต่ถ้าไม่เราไม่รู้จักชีวิตที่ตัดออกบ้าง กำลังก็อ่อนล้าความคิดก็เฉื่อยชา เรี่ยวแรงที่เคยเข้มแข็งก็ไม่เหมือนเดิมแต่ยังไม่รู้จักตัดออกซึ่ง ความต้องการในเส้นทางของความคิด ไม่รู้จักวางจิตไว้ตรงความว่างเสียบ้างนี่ เราก็จะทำให้ชีวิตนี้ไม่มีความสุขเลย เพราะฉะนั้นธรรมของพระชินสีมุนีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงให้เราดูแบบอย่างอย่างไร ว่าเราจะตัดใจของเราได้บ้าง ดูแบบอย่างของแม่สายบัวนี่ ดูแบบอย่างของพ่อไหมนี่ ที่ท่านวางไว้แล้วนี่ ตั้งแต่ก่อนจะหยิบอะไรให้เป็นทานก็หยิบได้ด้วยตนเอง จะทำอะไรให้เป็นบุญเราก็ทำได้ด้วยตัวเอง แต่เมื่อมาถึงจุดหนึ่งแล้วในชีวิตของเรานี่ จะหยิบอะไรจะทำใจให้เป็นบุญก็ทำได้ยาก จะหยิบวัตถุอะไรที่จะทำให้เป็นบุญก็ทำได้ยาก แล้วในที่สุดวางสิ่งเหล่านั้นไว้เบื้องหลังทั้งหมด วางสิ่งเหล่านี้ไว้เบื้องหลังแล้วถ้ายิ่ง ลูกหลานถ้าไม่มีคุณธรรมไม่มี ศีลธรรมไม่ได้ปฏิบัติธรรมด้วยแล้ว สิ่งที่พ่อแม่ปู่ตายายายวางไว้ว่า ให้ลูกได้เป็นฝั่งเป็นฝาให้ลูกได้รักกันสามัคคีกันปองดองกัน พ่อแม่ปู่ตายายายขนขวายหามาให้นี่ กลายเป็นวางไว้เพื่อให้ลูกหลานทะเลาะ ให้ลูกหลานแตกร้าวแตกแยกความสามัคคี ครอบครัวบางทีหมดพ่อก็เหมือนทอหักถ้าหมดแม่ก็เหมือนแผลแตก ถ้าหมดพ่อทอหักนี่ยังพอไปไหวถ้าหมดแม่นี้แผลแตกนี้ไปไม่ได้เลย ชีวิตของครอบครัวก็คอยแตกไปด้วย นั่นคือหมายความว่า พ่อก็ดีแม่ก็ดีนั้นวางไว้ในสิ่งที่ หามาให้แล้ววางไว้ให้ลูก ทุกคนหยิบเอาไปใช้แล้วใช้เป็นแค่ไหนใช้ถูกแค่ไหน พ่อแม่หามาได้อย่างไรและจะดำเนินชีวิตไปได้อย่างไร ถึงจะถูกต้องตามจุดประสงค์ของท่าน สิ่งสำคัญที่สุดวันนี้เราได้ทำบุญครบรอบ เหมือนกับการ ได้เจตนาว่า เราไม่ปล่อยปละละเลยหน้าที่ยาก แค่ไหนยุ่งแค่ไหนแล้วก็ ปล่อยปละละเลยหน้าที่การทำบุญอุทิศให้ท่านไม่ได้ แล้วแต่ละวันหรือระหว่างวันระหว่างคืนก็ดี ก่อนหลับก่อนนอนหรือตื่นจากที่นอนพักผ่อนแล้วก็ดี เราควรที่จะมีการทำบุญด้วยการระลึกถึงน้อมบูชาคุณทั้งหลายเหล่านั้น บูชาคุณไม่ได้เคยเหือดหายไปจากใจของเรา ยกมือใส่เกล้าเท้าใส่หัว บุญตัวนี้อยู่ได้เพราะพ่อแม่ของตนบุญลูกทุกคนอยู่ได้เพราะผู้มีพระคุณ แล้วยกใส่หัวแล้วอย่างนี้พ่อเคยสอนอย่างนั้นพ่อเคยรู้อย่างนี้ บอกผู้ใหญ่ว่าให้ดูแลน้องบอกน้องว่าให้เชื่อฟังผู้ใหญ่ ทำอะไรก็ให้สามัคคีปองดองกัน สิ่งเหล่านี้คือทำบุญให้พ่อสิ่งเหล่านี้คือ ทำความดีไว้ให้แม่ทุกเช้าทุกเย็นท่านก็ได้ความสบายใจ ได้ความปรารถนาดีไปจากพวกเราทุกวัน แล้ววันไหนที่เรามีโอกาส ทำความดีด้วยการวางงาน ของ ทางบ้านไว้พอที่จะไม่ยุ่งยากหรือฝากใครไว้ที่พอไว้วางใจ แล้วก็อุทิศตนมาถือศีลมาปฏิบัติธรรม อย่าไปมีความรู้สึกว่าตนไม่มีเวลาทำในสิ่งที่ประเสริฐ แต่ให้มีความรู้สึกว่าสิ่งนี้ประเสริฐสำคัญที่สุดกว่าทุกๆชีวิตเรา สิ่งที่ประเสริฐที่อยู่บนเศียรเกล้าของเรานี้ ความดีที่อยู่บนเศียรเกล้าของเรานี้เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่เรียกว่าบุญอยู่ในทิศเบื้องสูง ก็ทำอะไรถ้าเราไม่ช่วยขยื้อขย่งและบุญก็จะไม่เราไม่ถึงบุญ เพราะฉะนั้น ดูว่า ท่านทั้งหลายเหล่านี้ได้วางอะไรไว้ให้พวกเรา เมื่อท่านวางอะไรไว้ให้พวกเรา แล้วเราจะทำอย่างไรต่อไป ทำหน้าที่ที่คลั่งคล้าง ที่ท่านยังไม่สำเร็จ เราต้องทำต่อที่ท่านทำให้ ไม่ท่านยังทำไม่สำเร็จทำท่านต่อ ที่ท่านทำสำเร็จแล้วก็ดูแลรักษาไว้ให้ดี ปรับปรุงพัฒนาให้เกิด เป็นตัวอย่างเยี่ยงอย่างต่อไปภายเบื้องหน้า นั่นคือรักษา มรดกและวงตระกูล และเข้ามาศึกษาชีวิตของเราในศาสนาก็เหมือนกัน ถ้าความดีได้ตั้งไว้ในใจแล้วนี่ มาศึกษาธรรมก็ทำให้ธรรมนั้นดีขึ้น มาอยู่ในอารามไหนก็ทำให้อารามนั้นดีขึ้น ไปอยู่ในกลุ่มชนไหนก็กลุ่มชนนั้นก็ดีขึ้น ไปอยู่ณที่ใดความดีทวีคูณขึ้นเพราะเราไปช่วย จรรโลงส่งเสริมให้ความดีทวีคูณยิ่งขึ้น นั่นคือชีวิตของบุคคลผู้เกิดมาแล้วไม่เสียเปล่า สร้างประโยชน์ วางสิ่งที่ดีไว้ในโลกนี้ แล้วเราก็หลับตาลาโลกไปอย่างมือเปล่า แต่ สิ่งสำคัญอย่างยิ่งคือเราได้เก็บกอบเกี่ยวกำเอาสิ่งที่เป็นธรรมไปด้วย มีโครงการหลายโครงการที่พระเจ้าประสงค์ท่านพาพวกเราทำ อย่างเช่นโครงการพิมพ์หนังสือของท่าน ว่าพุทธภูมิเหล่านี้ท่านก็พาพิมพ์หนังสือเกี่ยวกับความ กตัญญูจะเป็นหนี้บิดามารดา และก็ทำความกตัญญูด้วยการพิมพ์หนังสือให้เป็นการแจกทานให้แก่ผู้ศึกษา และจะได้ปลดหนี้ บิดามารดาไปในตัว เขาเรียกว่าให้ทำโดยทางตัวหนังสือ อันนี้ก็มีคนช่วยอุดหนุนจุนเจือและช่วยเหลือกับท่าน ให้บรรลุประโยชน์เป้าหมาย ท่านก็ได้นำไปแจกจ่ายแก่พระธรรมยาตราเดินธุดงค์ 600-700 รูปก็ได้รับประโยชน์จากท่าน สิ่งเหล่านี้จึงได้เรียกว่า มันเป็นบุญที่เกาะเกี่ยวกันไป เรียกว่า สิ่งใดที่เราเห็นว่าเป็นบุญแล้วนี่ มาเห็นแล้วนี่ใครเขาก็ยกมือให้ยกมือไหว้ เจดีย์ของเรานี่ผ่านมาแล้วนี่2 ปี 3 ปีเขาเนี่ย เวลาใครมาเห็นก็ยกมือไหว้โอ้ยหลวงพ่อเปิดโลกสว่างเด่นสวยงาม แต่ <coughs> มีคน สักไม่กี่คนเราที่เรียกว่าการที่จะเป็น เจดีย์ที่สูงเด่นตามธรรมชาติของเราที่ว่างามของเราแล้วเนี่ยไม่ใช่งามของคนอื่น จะเป็นมาได้แค่นี้ถึงยังไม่สำเร็จนะ ก็ยังถือว่าเป็นสร้างความสง่างามเป็นการทำเพื่อเป็นพุทธบูชาแล้ว แต่ไม่มีไม่กี่คนที่ว่า โอ้หลวงพ่อ ที่ คอยเป็นผู้ที่นำทางบุญเป็นผู้ที่จะศึกษา หาบุญมาให้พวกเรานี่ มาที่มาเราจะมาช่วยกันมา จับโน่นอันทำนี่ผู้มีเงินสละเงินผู้มีสิ่งของสละสิ่งของ มาช่วยกันนี่ ไม่มีเหมือนที่อื่นเพราะเราเป็น ยุคของความกันดาร ศรัทธาทานเกิดขึ้นจากทุกๆคนนะเกิด แต่ว่าเรามีกำลังเราก็ใช้กำลังเรามี เรี่ยวแรงเราก็ใช้เรี่ยวแรงทุกคน เห็นมาสามัคคีกันนี่ กับบุคคลผู้ดูเฉยๆ กับบุคคลผู้ทำเลยนี่ คนผู้ทำเนี่ย มีนับคนได้ นะว่าคนโน้นมาช่วยคนนี้มาเป็นผู้นำ คนโน้นมาออกแรงทำคนนี้ มาทุกครั้งตั้งแต่เบื้องต้นจนบัดนี้ นี่เห็นอยู่นับได้เลย แต่ทุกคนที่มาเห็นในเวลาเป็นบุญเป็นกุศล เราที่จะแท้มีความรู้สึกว่าเราจะมาช่วยกันมาช่วยท่านนะ น้อยคนเพราะว่า บารมีของพวกเราเราไม่ได้มีบารมีที่จะกว้างไกลไปถึงขนาด เศรษฐีใจบุญให้มาช่วยเราเยอะๆมีแต่เศรษฐีใจบุญ ที่เป็นหลักใหญ่คือเศรษฐีหนึ่งนี่ที่ลูกหนึ่งนี่แม่สีอย่างเนี้ยและพวกเราญาติโยมชาวคลองข่อยแม่ หนองบำรุเนี่ยแม่ชีศูนย์ปฏิบัติธรรม หนองบำรุอย่างนี้มาช่วยกัน แม้บางทีพระเจ้าพระสงฆ์ ผู้ที่มีกำลังวังชาอยู่ในวัดที่จะคอยจับคอยอะไรนี่ อย่าว่าตั้งแต่โยมเลยเพราะยังไม่เกิดศรัทธายังไม่ได้ มีศรัทธาขนาดที่จะทุ่มเทลงมาช่วยทำเอง ไม่เหมือนกับบารมีของ ท่านที่ท่านสร้างมาเยอะบารมีที่ท่านสร้างมาใหญ่ นะที่ทำที่หลายๆที่สวยสง่างามที่หลวงพ่อไปที่เมืองเหนือนี่ ไปแวะไปเที่ยวไปเดินธรรมยาตราพาโยมไปแวะไปที่ต่างๆนี่ ที่ท่านทำ พุทธคยาก็มีอยู่สองที่ วัดดอยคำเนี่ยก็วัด พระบำเพ็ญบุญเหล่านี้ วัดพระบำเพ็ญบุญนี่เป็นพระธรรมทายาทรุ่นเดียวกันกับหลวงพ่อ อาจารย์หลวงพ่อทวินเนี่ยที่ไปวัดอยู่วัดสังฆทานพร้อมกันรุ่นเดียวกัน ที่ท่านทำเนี่ย เป็นที่ที่ภาวนาสบายสะดวกเป็นอุ้งเขาเข้าไปใน หุบเขาแล้วก็มี พุทธคยาจำลองสง่างามไว้ไปก็แวะเข้าไปกราบท่าน เนี่ย มีความรู้สึกว่าทุกคนเอาหยาดเหงื่อและกำลังกาย แม้แต่ที่แรกเลยนะบอกว่าไปประชุมกันนะ บอกว่าจะไม่พวกเราในฐานะธรรมทายาทนี่ จะไม่เน้นหนักในการก่อสร้างอะไรเกี่ยวกับวัตถุ แต่พอมาถึงบั้นปลายของชีวิต ก็อยากจะวางอะไรไว้ให้ลูกหลานทุกคนเนี่ย แต่ตอนเรามีกำลังปฏิบัติภาวนานี่ ความรู้สึกที่จะนั่งไปไม่ต้องไปสนใจเกี่ยวกับวัตถุเลยเนี่ยมีเยอะ แต่พอเราหมดกำลังที่จะนั่งได้ทนที่จะ ภาวนาได้นานจะต้องใช้ปัญญาที่ เข้าใจสัจธรรมนั้นมากกว่ากำลังแล้วก็เอาบารมีเหล่านั้นนะที่เราเคยสั่งสมมาเนี่ยออกมาเป็นน้ำเหงื่อเพื่อกำลังบุญอุดหนุนลูกหลานให้เจริญ โดยการทำวัตถุไว้ในศาสนาพอที่ทำได้นี่ ชาวท่านเหล่านี้ก็วางสิ่งเหล่านี้ไว้ให้แก่ทุกคน วางไว้เป็นแนวทางให้ลูกให้หลานได้ศึกษาในการดำเนินชีวิต แล้วเรานี่ต้องนึกอยู่แต่ว่าเรามัวทำอะไรอยู่ แม้ภาวนาก็คิดว่ายังไม่ก้าวหน้ายังไม่เจริญ และก็ยังไม่ขนขวายแสวงหาและใส่ใจในสิ่งที่ทำให้ตนเองนั้น ขนขวายและได้ประโยชน์ เพราะวันเวลานั้นไม่รอใคร ส่องกระจกทีไรนี่ขอพอสิ่งที่มันบอกเตือนตัวเราเองอยู่ก็คือเส้นผม มันที่เคยดกดำกลับมาเดี๋ยวนี้ขาวโพลนทั้งหัวแล้ว ฟันที่เคยเคี้ยวได้มันใช้ยาสีฟันดีขนาดไหนมันก็ไม่อยู่กับเรา สายตาที่เรียกว่าเอาแว่นตายี่ห้ออะไรแพงแค่ไหนมาใส่ให้มัน มันก็ไม่ชอบมันเป็นไปตามอายุของมัน ในที่สุดหนังของเราเคยเหี่ยวย่นกำลังของคนที่เคยแข็งแรงนี่ มันก็เปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติ ว่างๆเราก็นั่งจิตให้สงบนึกอย่างนี้ แล้วเราจะวางอะไรไว้ในศาสนาวางอะไรวางแผนเข้าไว้ในเส้นทางของชีวิต บางคนบางแม่อย่างเช่น แม่ที่เคยรู้จักรักเคารพกันดีนี่ แม่บอกว่า ลูกก็ให้ตังมาเยอะนะแต่ก็ทำบุญหมด ชีวิตแม่มีตังเยอะแต่ไม่เคยเก็บไว้ เพราะความรู้สึกที่เก็บไว้นั้นไม่ใช่หัวใจของ ผู้ที่มีที่พึ่ง อยากจะได้บุญเยอะๆพอเห็นตนเองลำบากเห็นตัวเองยุ่งยากเห็นตัวเองขัดสนเห็นตัวเอง ทุกข์มาเพียงพอแล้วอยากจะหาสมบัติอันเป็นสมบัติภายในเป็นสมบัติของพระอินทร์เป็นสมบัติของพระพรหม เป็นสมบัติของพระอริยเจ้าสุขสูงขึ้นไปยิ่งกว่านั้น คือนิพพาน มุ่งไปทางนี้แล้ว ชีวิตของตนจะเป็นยังไงก็ช่างเก็บก็ บุญต้องรักษาเองถ้าบุญไม่รักษาก็ช่างมันตายมันก็ เรื่องของกายเรื่องของรูปมันแตกดับที่ไหนมันก็ที่นั่นแหละถ้ามันไม่มีกรรม ก็มันคงจะไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน มันจบง่าย แต่ถ้าชีวิตของบางคน เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่กล้าทำอะไรแม้แต่การภาวนา เพราะ กลัวจะเป็นโรคบ้างกลัวจะเป็นการ ทำให้ชีวิตยุ่งยากบ้างเลยไม่กล้าปฏิบัติธรรม แทนที่จะก้าวข้ามความรู้สึกอะไรที่มันยังเหลืออีกนิดเดียว ก็ไม่ก้าวข้ามแล้วชีวิตก็ไม่ได้สำเร็จประโยชน์ในทางโลกและทางธรรม เพราะฉะนั้นวันนี้จึง ได้กล่าวอะไรมาพอเป็นสังเขป ว่าเราทำบุญ หาผู้หลักผู้ใหญ่คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่และญาติพี่น้อง ท่านทั้งหลายเหล่านี้เราเคยรู้จักเราเคยรักเราเคยอยู่ด้วย และตอนนี้ท่านก็ไม่มีแล้วไม่เหลือท่านเหล่านี้แล้ว แม้แต่เราก็เรียกว่าโอปนยิโกน้อมมาแม้ตัวแต่ตัวเราก็จะไม่ได้อยู่ที่นี่เหมือนกัน แล้วการที่จะไปจากที่นี่เราจะทำอย่างไรถึงจะไปอย่างสง่างาม หลับตาได้อย่างตายเรียกว่าตาหลับ ชีวิตนี้จะไม่กลับมาสู่ความเป็นคนที่ยุ่งยากสับสนอย่างนี้ อย่างน้อยที่สุดก็ขอให้เกิดเป็นเทพบุตรเทพพยดาที่เป็นนางฟ้ามีอายุยืนนานเกิดในสมัยยุคพระศรีอานหรือศรีอริยเมตไตร ที่จะได้ฟังธรรมต่อหน้าพระพักตร์รู้จักความสบายความสงบและได้พบแสงธรรมและบรรลุธรรมนี่ ปรารถนาตรงโน้นแม้ข้าพเจ้าจะ ไม่สำเร็จในชาตินี้ก็ขอปรารถนาให้สิ่งนั้นสูงสุดในเบื้องหน้าโน้น อย่ามาเกิดเป็นคนเลยเพราะว่าความเป็นคนนี่มันประปนไปด้วยความรู้สึก หลายอย่างที่มันทุกข์ ถ้าเกิดอีกก็ขอให้เกิดในความเป็นคนในชาติสุดท้ายที่จะได้ฟังธรรมและบรรลุ ในพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะนั้นขอให้ชีวิตของพวกเราทั้งหลายเป็นผู้อยู่อย่างมีที่พึ่ง อย่าได้ประมาทกับชีวิตและวางกายวางจิตวางงานวางหน้าที่ของเรา ให้เพียบพร้อมยอมรับเรียนรู้ใช้ได้และก็ เท่าที่จำเป็นในชีวิตและก็เห็นความทุกสิ่งว่าเป็นจริงแต่ไม่ควรยึดติดชีวิตนี้เราก็จะเบาสบาย ขอพระธรรมจงรักษาผู้ประพฤติธรรมให้นำทาง แสงสว่างให้สู่เหตุปัจจัยความสิ้นทุกข์ให้พบสุขอันเกษม มีศีลคอยรักษามีอริยทรัพย์7ประการ มีอริยทรัพย์ทั้ง7ประการเขาเรียกว่าโพชฌงค์ที่จะดำรงไว้ซึ่งมรรค มีอริยทรัพย์7ประการที่จะดำรงไว้ซึ่งศีล มีอริยทรัพย์7ประการที่จะดำรงไว้ซึ่งธรรม อริยทรัพย์7ประการนั่นแหละเป็นทางแห่งการตรัสรู้ และการอยู่อย่างเป็นผู้เข้าใจชีวิตดำเนินชีวิตไปจนถึงที่สุดทุกข์ ด้วยกันทุกท่านทุกคนด้วยอำนาจแห่งคุณพระและกุศล เป็นที่ยิ่งยิ่งด้วยเทอญ
สา ธุ สาธุ สาธุ อนุโมทา มิ